สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีทุกช่องนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีทาง YouTube นำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้สาวหน้ามนสิพาพี่น้องมาเบิ่งอันเป็ดฟักเนาะค่ะ สิพามาหาเป็ดแม่ฟักว่ามันฟักอยู่ไสเนาะจ้ะ หาบ่พ้อจ้ะ หาเบิ่ง มันไปไสเนาะ เป็ดแม่ดำๆน่ะ เลี้ยงไว้ก็หลายโตค่ะพี่น้อง แต่ว่าสาวหน้ามนหั่นหาแม่เป็ดบ่พ้อจ้ะ จักมันไปลักไข่อยู่ไสเนาะค่ะ ไปจ้ะ ไปเลาะเบิ่งเนาะจ้ะ เดี๋ยวจ้ะ นำป่าฮกๆนี่ก็สาวหน้ามนก็สิไปซอกเบิ่ง อันนี้ก็เป็นสวนหลังบ้านเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวพ่อใหญ่นะจ๊ะ นาพ่อใหญ่ นาตากับนายายนะจ๊ะ เพิ่นหว่านไว้แล้ว อันนี้ก็จะเป็นบ่อปลาที่เลี้ยงไว้นะคะพี่น้อง ไข่อยู่ไสน้อ จักไปไข่ไสค่ะ มาหาซอกเบิ่งนำป่าหญ้าป่ายุงนำหมู่นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ฮกคัก พุ้นน่ะ เสียงผึ้งก็เวิงวางเวิงวางเวิงวางอยู่ ตอมมันดอกอันยูคาลิปตัส อันนี้ก็เป็นคูสระอันหลังบ้านของสาวหน้ามนนี่แหละค่ะ มาเลาะเบิ่งจ้ะ จักไปไข่ไสเนาะจ้ะ ไข่ในน้ำกับปานนั่น มันหลายแม่ เฮ้ยค่ะพี่น้อง สาวหน้ามนจะซอกเบิ่งเป็ดก่อน ซอกเบิ่งเป็ด เป็ด เป็ด ซอกหานำมันนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ฮกๆ อันนี้แหละค่ะ โอ้ พี่น้อง มันน่ะมีฮอดข่อยหนู ข่อยหนูพุกเด้นี่เนาะ ใหญ่ๆ นี่ คือเป็นทางออดหลอดเนาะพี่น้อง โอ้ย พี่น้องเห็นแล้วค่ะพี่น้องค่ะ นี่ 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 เห็นบ่ เพิ่นมาลี้ฟักอยู่นี่ค่ะ โอ้ย สาวหน้ามนก็สิได้ไปหาอันมาเฮ็ดเฮือนให้เพิ่นแล้วนี่ จากยามฝนตกใส่ ฟ้าก็แฮงมืดแฮงครึ้มอยู่นะจ้ะ ว่ามันไปไสพี่น้อง หาเป็ดบ่พ้อ เป็ดมีอยู่ประมาณ 20 แม่ ไปลี้ไข่อยู่ไสเบิด พ่อแม่พี่น้องค่ะ พุ้น เบิ่งเด้อ สาวหน้ามนจะให้เบิ่งพุ้นน่ะ เบิ่งแหน่ ไข่เป็ดน่ะ เบิ่งแหน่จ้ะพี่น้อง แต่อีบาปมันจ้ะมาลี้ไข่ ฝนก็แฮ่งตกใส่สองเทื่อแล้ว จักสิเบาะหรือบ่เบาะนะจ้ะ เฮ็ดจั่งใดน้อบัดนี้น้อ ไข่อันนี่ ไข่ไปไข่ในป่าในอันนี้ โอ้ย ย้านงูกัดกับปานนั้นเนาะจ้ะ แต่แรกกะสาวแม่เพิ่นก็บอกว่า อีหล่าว่าซั่น ไปเบิ่งเป็ดดูว่าซั่น มันไปลี้ไข่ว่าซั่น สาวหน้ามนก็เลยว่า เป็ดตัวใดแม่ว่าซั่น เป็ดตัวอีดำๆ มันบ่เห็น เพิ่นว่า เห็นมันย่างมาทางหนองสาพี้แล้วว่าซั่น แล้วก็บ่ขึ้นเมือ เวลาเฮาเอาไล่เข้าคอกเข้าหยัง บ่เห็นมันขึ้นเมือได้ว่าซั่น บาดนี้สาวหน้ามนก็เลยมาเลาะเบิ่งค่ะ เลาะเบิ่งเมื่อวานนี่บ่เห็น มาเลาะเบิ่งอีกนี่จะจั่งเห็น เห็นเพิ่นเป็นขนขาวๆ ทางออดลอดเข้าไปเนาะค่ะ มันก็สังเกตบ่ยากค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันไปไข่ทั่วทีปแล้วเวลาเฮาบ่เห็นนี่ มันก็สิเน่า ถืกฝนบ่ก็ถืกงูกัดเนาะค่ะ ช่วงก่อนที่สาวหน้ามนลงคลิปไปก็คือ งูกัดแล้วก็เป็ดก็ตาย บาดนี้ไข่มันก็เน่าเนาะค่ะ แม่มันตายมันบ่ได้ฟัก มันก็เน่า อัน บัดเทื่อนี้ก็เลยสังเกตบ่เห็นเป็ดแม่ดำจ้ะ ซุมอื่นน่ะเห็นเบิด เห็นเพิ่นมาลอยน้ำ เพิ่นลงน้ำแล้วเพิ่นกะจักไปไส บาดนี้สาวหน้ามนก็มาเลาะเบิ่งนี่จ้ะ เลาะเบิ่งแล้วก็เลยเห็น อยู่นี่ก็สิประมาณ 20 กว่าหน่วยนะจ้ะพี่น้อง 20 กว่าหน่วยนี่แหละ ก็สิบ่เห็นมาดนแล้ว ก็สิประมาณ 2 อาทิตย์แล้วจ้ะ ปกตินี่เป็ดมันก็ฟักอยู่ประมาณ 48 มื้อเนาะจ้ะ ก็สิฟักออกมาเป็นโต อันนี้ก็สิได้มาเฮ็ดเฮือนให้เพิ่นแหน่จ้ะ ย้านฝนตก เพราะว่าฝนก็ตกมาแล้วเทื่อนึงแล้วนี่จ้ะ จักสิเน่าหรือบ่เน่า อันนี้บ่แม่นเป็ดอันป่าเด้อจ้ะ เป็ดเลี้ยง หามาไข่ในป่า ฮกฮก ฮกขนาด ฮกคักค่ะพี่น้อง ฮกคัก เบิ่ง ขอเบิ่งแหน่ โอ้ย หลายตัวพี่น้อง แต่อีบาปเนาะจ้ะ จักสิเบาะหรือบ่เบาะ ฝนก็ตกมาใส่สองเทื่อแล้ว <coughs> สาวหน้ามนก็สิปิดไว้ แล้วก็สิไปหาคันฮ่มเนาะจ้ะ เอาหาคันฮ่ม หาไม้มาทับไว้ มาเต็งไว้เนาะจ้ะ เดี๋ยวมันจะบ่ฟัก ตอนนี้กะแม่นี่กะ คันมันฟักออกมาเนี่ยก็จะเป็นแม่ที่ห้าค่ะ แม่ที่ห้า ตอนนี้มีเป็ดน้อยอยู่ประมาณเกือบ 40-50 ตัวแล้วค่ะพี่น้อง เพราะว่าส่วนมากก็ตายค่ะ ฝนตกมาใส่แล้วก็ตาย ยากนำอยู่เด้อค่ะ เลี้ยงเป็ดยามฝนเนาะค่ะ มันเลี้ยงยาก แต่ว่ารุ่นใหญ่ขึ้นมาแน่กะ เป็นบ่าวเป็นสาวนี่ก็ประมาณ 50 ตัวค่ะพี่น้อง ถ้าไผอยากได้ ไผสนใจก็ทักแชทเข้ามาหาสาวหน้ามนได้เด้อค่ะ คอมเมนต์มาได้ค่ะ เดี๋ยวสาวหน้ามนจิ อันนี้คันใกล้นี่ก็จิส่งให้เด้อค่ะ เป็ดเทพค่ะพี่น้อง อันนี้เป็ดเทพ ถ้าตัวใหญ่สุดตัวผู้ตัวนั้นมันก็จะประมาณ 4 โล 5 โลค่ะพี่น้อง เอาไว้ขายยามมันพู้นแหละค่ะ ยามเกี่ยวข้าวแล้ว ยามเกี่ยวข้าวพู้นแหละค่ะ ได้ขายดีค่ะพี่น้อง เป็ดโลละ 100 ค่ะพี่น้อง อันนี้สาวหน้ามนก็สิไปหาอันคอกหาอันมาขังให้มันเนาะจ้ะ ไปหาคันฮ่มฮ้างมาเนาะจ้ะ เบิ่ง สาวหน้ามนสิไปหาคันฮ่มฮ้างมาให้มัน ฮกคักค่ะพี่น้องนะ โอ้ย ป่ากล้วยจ้ะ อยู่หลังบ้านหลังสระนี่แหละ ยามฝนมาก็บ่เห็นฮอดอีหยังเนาะจ้ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง สาวหน้ามนสิไปหาอันนี้มาให้เพิ่นก่อนเด้อบาดนี้เด้อ โอ้ย คันฮ่มเนาะค่ะ เอาคันฮ่มแดงๆ นี่แหละ กั้งไว้บ่ให้ฝนมาสาดเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง เฮ็ดเฮือนให้เป็ดค่ะพี่น้อง ย้านงูมากัดกับปานนั้น อันนี้ก็ทับไว้โลด เอาหยังได้ก็เอานั่นแหละจ้ะ ฝนก็สิตกมาเพราะฝนค่ะพี่น้องค่ะ นี่ละจ้ะ ทับไว้แบบนี้เลยนี่ เห็นบ่คะพี่น้อง คันตกมาก็คือสิบ่เปียกเนาะจ้ะเนาะ อยู่ในพุ้น ขังไว้จังซี่แหละ ไปจ้ะ สาวหน้ามนสิพาไปเบิ่งอันไอ้ที่กำลังใหญ่นะจ้ะ ซุมน้อยก็มี ซุมใหญ่ก็มีจ้ะ ไปเบิ่งนำกันจ้ะ บรรยากาศดีค่ะพี่น้อง ฝนก็คือจั่งมืดครึ้มมืดครึ้มอยู่ เมื่อวานนี่ก็บ่ตกเลยค่ะ เมื่อวานนี่ก็บ่ตก พี่น้องพบปัญหาแบบซี้บ่ ยามฝนมานี่เป็ดมันสิตายนะจ้ะ เลี้ยงยากพี่น้อง ยามฝนนี่เป็ดมันบ่จักเข้าฮ่มเด้จ้ะ แม่ก็ไปเพราะแม่ ลูกก็ไปเพราะลูก แม่ไข่ก็มีอยู่ประมาณ 10 แม่นี่แหละจ้ะ จักไปทางไหนเบิดล่ะจ้ะพี่น้อง ย่างนำมื้อนี้ล่ะจ้ะ นี่รุ่นนี้ก็หลายอยู่เด้อจ้ะ นี่รุ่นกำลังย่างอยู่นี่ ประมาณ 30 ตัว นี่จักเพิ่นไปหากินทางไหน <coughs> พุ่นย่างนำหมู่นั่น <coughs> รุ่นนี้ก็รุ่นเป็นบ่าวเป็นสาวเนาะค่ะ รุ่นนี้ก็อีกรุ่นหนึ่ง แต่ว่าซุมแม่ไข่นี่บ่ได้ขังค่ะพี่น้อง เอาไว้ให้มันกินหญ้ากินอันนี้ มันจั่งไข่สมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์เนาะค่ะ นี่ ย่างไปทั่วค่ะ เพิ่นไปหากินอิหยังบุ โอ้ย พี่ค่ะพี่น้อง พี่ พี่ อยู่ทางนั้นหมู่นี่ กำลังสิใหญ่ ก็เอาฮำแหน่ หัวอาหารแหน่เนาะจ้ะ ผสมกันให้เพิ่นกิน นั่งหลายๆ อยู่ พุ้น หากินอีหยังบุอยู่นำหมู่นั่น พ้อๆ กันใหม่ในคลิปหน้าเนาะจ้า สวัสดีค่ะ